สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะ Viteetai Variety เสรีทางความคิดอิสระทางการสื่อสาร เพื่อการพัฒนาตนเองและสังคมนะคะนำคุณผู้ชมมาที่แปลงผักของนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์วันนี้นะคะจะเป็นวันประเดิมซึ่งมีลูกค้ามากมายหลายท่านมาเยี่ยมชมแปลงผักนะคะสำหรับแปลงผักแห่งนี้เป็นแปลงผักที่นักศึกษาได้ฝึกงานแล้วก็จำหน่ายนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะหนูอาจารย์วันเพ็ญชลอเจริญยิ่งนะคะก็ สังเกตดูนะคะ แปลงที่มีธงติดอยู่นะคะ จะเป็นแปลงที่สามารถเก็บผลผลิตได้แล้ว เป็นอายุที่เหมาะสมในการเก็บผลผลิต
ค่ะ
ซึ่งแปลงผักแต่ละแปลงเนี่ยมันจะมีทั้งอายุที่ยังน้อยอยู่เราจะปลูกผักหมุนเวียนนะคะ เพื่อที่จะให้ได้มีขายตลอดค่ะทั้งสัปดาห์
ค่ะ วันนี้มีผักอะไรบ้างคะ
อันนี้ก็จะเป็นสลัดค่ะ สลัดแดงสลัดเขียวแล้วก็จะเป็นผักบุ้งค่ะ แล้วก็จะมีหอมผักชีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพากันมาออกกำลังกาย เห็นแปลงผักสวยเลยแวะมาชมค่ะ เชิญนะคะ ทุกท่าน อยากได้ผักสดๆ เชิญมาที่ราชมงคลของเราเลยค่ะ
สดจากแปลงจริงๆค่ะ
ชอบแปลงไหนตัดเลย มีตะกร้าให้ มีกรรไกรให้ มีมีดให้
โอ้
ได้เลยนะคะ
ดีใจนะคะที่ได้มาชม แปลงผักปลอดสารที่นี่นะคะ ท่านใดที่ต้องการจะได้ผักสด
หมายความว่าอะไรนะคะเนี่ยที่มี
ปลอดสารเชิญนะคะที่ราชมงคลค่ะ
เอาได้ทั้งหมดเลย แนะนำตัว
ชูใจบุญสุยาค่ะ อ๋อที่นี่น่าเดินมากเลยค่ะ สลัดค่ะโอ้ยกอละ10
อยาก
บาทค่ะ
กอละ10 บาทช่วยโชว์กอที่ตัดแล้วหน่อยนะคะ
ค่ะ อืมได้ค่ะ เลือกถูกด้วย
โอ้โหหนึ่งกอเต็มตะกร้าเลยนะคะ
สมควรค่าหอมค่ะสลัดสีม่วงถูกกับเบาหวานค่ะ
นี้
เหมาะสำหรับคนเป็นเบาหวานผักสลัดนี่สุดยอดเลยฮะสุขภาพแข็งแรงเป็นคนที่ชอบผักนี่อยู่แล้วค่ะ
สิ ค่ะ ค่ะ
เพื่อนที่อยู่ข้างนอกนะเชิญนะเชิญมาอุดหนุนน้องๆเชิญนะคะ ได้แล้วหนึ่งกอค่ะเดี๋ยวไปที่อื่นอีกค่ะ
ค่ะ
ตัดให้ขาดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ใหญ่มากเลยค่ะ
ชอบ
กอละ10 บาท
อ่า
สวัสดีค่ะ หนูไก่ปิตินันท์เงางามนะคะ เป็นเกษตรกรจากตะเปียงเตี้ยค่ะ ค่ะ ก็ร่วมเป็นกำลังใจให้นักศึกษาที่เทคโนโลยีราชมงคลด้วยค่ะ
กอละ 10ค่ะต้นเดียวค่ะ
โอ้
ต้นเดียวแต่ว่า
กอเดียว
ต้นเดียวอิ่มทั้ง
เป็นกอใหญ่
สอง
โอ้
ทั้งครัวเลยค่ะ
เราจะเริ่มเปิดตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะเวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาก็คือจนกว่าจะมืดอะค่ะ
อืม
เพราะว่าที่เปิดช่วงนี้เพราะว่าเด็กนักศึกษาก็คือช่วงวันช่วงเช้าช่วงบ่ายก็จะเรียนตามปกติ แล้วเด็กก็จะมาลงแปลงช่วงประมาณ 16.00 ถึง 18.00 น.ค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ได้มีการเปิดจำหน่ายให้กับลูกค้ากิตติมศักดิ์นะคะส่วนการจำหน่าย
ใช่ค่ะนี่เป็นที่สำหรับกิตติมศักดิ์เลยค่ะ
ปกติ ค่ะ จากการจำหน่ายปกติจะเริ่มที่พรุ่งนี้นะคะตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปจนกว่าผักจะหมด
โอ้โห แบบนี้เรา รู้สึกปลื้มมากเลยนะคะ ที่ได้มาเป็นชุดแรก โชคดีที่ได้มาออกกำลังกายแถวนี้นะคะ กลุ่มของเราซึ่งเรียกว่ากลุ่มสายบุญนะคะ
ค่ะ
รู้สึกจะเป็นหลักเลยคือกลุ่มสายบุญเราจะไป รวมกลุ่มกันทำบุญตรงนั้นตรงนี้อีกคณะหนึ่งเป็นคณะน้องไก่ นางฟ้าบนดินของเรานะคะ
อันนี้ผักชี สวยงาม ผักชีโรยหน้าหรือเปล่าคะวันนี้
โรยหน้าค่ะอยู่ที่หน้าเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยว
พี่อูเลือก
ผักครอสนะคะ
เอาไปทำอะไรทานคะ
จะสลัดหรือไม่ก็ทานกับปลาเผา
อันนี้อะไรกิน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ
ฝีมือเด็กๆค่ะ
สวัสดีค่ะ สาธิดาป่าลำค่ะ YSF ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ น่ารัก
โอ้
เป็นเกษตรรุ่นใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ยัง smart farmer
Young Smart Farmer ใช่ ก็วันนี้ก็รู้สึกยินดีมากได้ มาเที่ยวชมแปลงเนาะเป็นก็คล้ายๆ ก็เปรียบเสมือนแปลงสาธิตเนื่องจากเราก็ปลูกผักอยู่แล้ว แต่วันนี้เราก็มาศึกษาดูงาน เพื่อที่จะไปปรับปรุงแปลงของเราเนาะซึ่งเราก็ทำเกษตรอยู่แล้วนะคะ วิถีพอเพียงที่พ่อสอนไว้เราก็สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ กินอิ่มนอนหลับสบายนั่นคือบุญวาสนาของเราเองค่ะ